สวัสดีครับผู้ใดสนใจครีมสูนเขานะครับพี่น้องขวดละ240บาทรวมส่งนะครับ เก็บปลายทางนะครับพี่น้องขวดหนึ่งเฮ็ดได้8ตัวฮอด10ตัวนะครับอายุที่เหมาะสมกับ5มื้อบ่เกิน45มื้อนะครับ ผู้ใดสนใจ ยาถ่ายพยาธินะครับแบบลาดหลังนะครับพี่น้องเทลาดหลังเลยตอนผิวหนังแห้งนะครับใส่ได้ถึงแพะ แกะสุนัขแมวม้านะครับงัวควายนะครับพี่น้องขวดละ100บาทนะครับค่าส่ง50บาทเก็บปลายทางเพิ่ม50บาท ขวดละ30มิลลิลิตรนะครับขวดหนึ่งใส่ได้น้ำหนัก300กิโลนะครับ ยาไล่แมลงนะครับพี่น้องขวดละ200บาท ขวดหนึ่งขนาด100ซีซีนะครับ200บาทรวมส่งนะครับพี่น้องเก็บเงินไปทาง250บาทนะครับ มียา มี ไม้เก่างัวนะครับพี่น้อง850บาทสแตนเลสบ่เป็นสนิมนะครับเกรด304นะพี่น้องรับประกันนะครับ ผู้ใดสนใจท่อนหญ้าเพงโกล่านะครับกิโลละ5บาทหญ้าเพงโกล่า อัดแห้งนะครับก้อนละ90บาทหรือ100ตามฤดูกาลนะครับพี่น้อง ฟางก็มีนะครับพี่น้อง สนใจติดต่อบ่าวม็อบได้นะครับที่เบอร์โทร 0986302073 นะครับ เพจ Facebook บ่าวม็อบคนเลี้ยงควายนะครับ Facebook เดี๋ยวบ่าวม็อบสิขึ้นให้นะครับพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องนะครับมื้อนี้บ่าวม็อบพามาเบิง งัวงามๆนะครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปนะครับ เดี๋ยวมาสอบถามเจ้าของนะครับสวัสดีครับอาจารย์
ครับผมสวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ
ผมถาวรสดแสงจันทร์ครับ อยู่อำเภอวิเศษชัยชาญ
ครับ
จังหวัดอ่างทองครับ ที่บอกดีความธาดาฟาร์มครับ
ครับผม
ธาดาฟาร์มอำเภอวิเศษชัยชาญ
ครับ ขออาจารย์พูดเสียงดังนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวไม่ได้ยินนะครับ
ครับครับ ได้ครับได้ครับ
อาจารย์ ช่วยเล่าประวัตินะครับว่าเริ่มต้นยังไงได้มาเลี้ยงวัวอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ ประวัติที่คอกผมเนี่ยธาดาฟาร์มเนี่ย นักโก17 ปีได้ ตั้งแต่ปลูกบ้านหลังเนี้ยปลูกบ้านหลังนี้แล้วก็เลี้ยงวัวเลย
ครับ ครับ
โดยการแนะนำของพี่ธรรมก็พวกแขกฮะ
ครับ
พวกแขกฮะเลี้ยงวัวเขาบอกอาจารย์เลี้ยงวัวเฮ้อะแล้วจะชอบอะไรเงี้ย
ครับ
เออ แล้วจะไปแนะนำนะอะไรเงี้ยให้พวกเลี้ยงแล้วผมก็เลี้ยงมาตลอดก็ได้ลูก20-30 ตัว
ครับ
ทีแรกเลยคอกนี้แหละคอกนี้แหละ
ครับ
คอกเนี้ย เมื่อก่อนไม่มีคอกกันเลี้ยงแบบรวมไปเลย
ครับ
20-30 ตัวก็รวมไปเลย
ครับ
มีบาซินปนบ้างสมัยก่อนนะ
ครับผม
แล้วพอมหัดเลี้ยงบามัน พันธุ์แท้เนี่ยก็มาเลี้ยงมาตั้งแต่ยุคแรกแหละ
ครับ
เมื่อก่อนเขาบาซินกัน
ครับ
ทีนี้ผมก็ ชอบบามันนะเนาะเราชอบมันความอ้วนอะไรไปก็
ครับ
หาซื้อ บามันที่บามันกลมฮะที่เขาซื้อขายกันมาที่ทับกวางมั่งอะไรว่าง
ครับ
ประมาณนั้นแหละแล้วก็เริ่มต้นมาเล่นวัวนอก ซื้อวัวนอก มาเลี้ยงอะไรเงี้ยประมาณนี้
ครับ แตกต่างกันไหมครับอาจารย์ระหว่างวัว บราห์มันนอกกับวัวกลมหรือวัวลูกผสมที่เคยเลี้ยงมา
แตกต่าง ถ้าวัวกลมเนี่ย ถ้าวัวกลมไม่ใช่วัวกลมไม่ดีนะ
ครับ
วัวกลมอ่ะถ้าเราบีบนั่นๆอ่ะ สวย ก็สวย
ครับ
วัวต่างประเทศที่สมัยนี้ยุคนี้เขานำเข้ากันมาเนี่ย มันเป็น ET ทั้งนั้นทั้งหมด มันทำ IVF ทั้งหมดมันก็สวย
ครับ ครับ
เลือกพ่อได้เลือกแม่ได้ใช่ไหมฮะทำไข่ IVF มาผสมมันก็โอเคแต่ว่าถ้ายุคโบราณแล้วเนี่ยโหกว่าจะได้แต่ละตัวเนาะ วัวนอกแต่ละตัวนี้ยากมาก
ครับ
ก็ผมก็ หาซื้อมา นำเข้าวัวมามั่งอะไรบ้างประมาณนั้น
ครับ
นำเข้ามาเลี้ยงมั่งแบ่งครับลูกพี่มาเลี้ยง ก็ มีวัวนอกเลี้ยงก็ประมาณนี้นะฮะ
ครับผม
แต่ก็ วัวไม่ใช่วัวในไม่ดีนะวัวในเนี่ย บางตัวเนี่ยวัวนอกสู้ไม่ได้นะเรื่องจริงผมเลี้ยงมาแล้ว
ครับ ครับ
การบีดเนี่ย
ครับ
เลี้ยงแล้วสวยก็วัวนอกก็มี
ครับ
เนี่ยมีอีกตัวหนึ่งเนี่ยวัวผมเองอ่ะ วันนี้ก็มา วันนี้จะมาลงคอกวัวผมเป็นบีดเองสุดยอด
ครับ ครับ
สาย SK
ครับผม
สาย SK สาย SK เนี่ย นิดนึง
ครับ
เชียร์นิดนึงที่ชอบ สาย SK เนี่ยข้อขา
ครับ
วัวสาย SK นี่ข้อขาความเด่นชัดเนี่ยข้อขาเนี่ยจะไม่ห่างเนี่ยข้อขาตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ย นี่เนี่ยข้อขาเนี่ย เดอะมันจะไม่แอนเลย
ครับ
ข้อขาจะตั้งตรงผมชอบข้อดีของ SK
ครับ
วัว SK แต่ถ้าเรามาบีดวัวสมัยใหม่เนี่ย มันไม่เหมือนสมัยก่อนนะ
ครับ
สมัยใหม่เนี่ย ล่ำเตี้ย
ครับ
ล่ำเตี้ยไม่สูง ราคาแพง กับ วัว สมัยก่อนสูงไปซะแล้วคอกนู้น
ครับ
สูงใหญ่โครงกระดูกใหญ่แต่เนื้อไม่ค่อยมี
ครับ
มันก็เป็นอย่างนี้เป็นวัฏจักรครับ
ครับ
แล้วแต่เราจะชอบทรงไหน แต่ถ้าให้เหมาะให้ผมแนะนำนะ
ครับ
ในการเลี้ยงบราห์มันเนี่ย ที่ผมผ่านมาแล้วนะถ้าวัวสมัยเก่า จะเป็นวัวโครงซะส่วนใหญ่วัวสมัยเก่าเนี่ย มาบีดวัวสมัยใหม่นี่จะเป๊ะมากจะเป็นเฟรมกลางแล้วและจะ smooth มาก
ครับ
แต่ถ้าเอาวัวสมัยใหม่ทับวัวสมัยใหม่เตี้ย
อ๋อครับ
ข้อเสียเตี้ยเตี้ยเตี้ย
เตี้ยเลย
เตี้ยเลย ถ้าเรามีวัวสมัยใหม่ เราต้องบีดพ่อวัวเก่าๆ
ครับ
ที่เพิ่มทำแล้วมันจะโอเค
ครับ
วัวนี่จะไม่เตี้ยเลยแล้วก็จะเนื้อก็จะมาหนังก็จะมาเนื้อหนังโอเคเลย
ครับ
ผม ส่วนใหญ่จะชอบสายเก่า
ครับ
ที่มีติดสายสติงเลอะไรประมาณนี้สายสติงเล ถ้าวัวเนื้อก็ทูวดอ
ครับ
ประมาณนี้แหละครับเล่นอยู่สองสายนี้เท่านั้น ส่วนใหญ่
<laughs>
แต่มันก็จูดอะไรเงี้ยได้สายทูวดอประมาณนี้แหละครับที่คอกผมก็จะมีเท่านี้เนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ไม่มีสายอื่นเลย
ครับอาจารย์แนะนำตัวนี้หน่อยครับอาจารย์สายเป็นมายังไงครับได้มายังไง
อ๋ออีตัวนี้แบ่งพี่เขามา จากกำแพงเพชร
ครับ
น้ำตกคลองลานนะตัวนี้ผมจองเขาต้องตั้งแต่เด็กเลยต
คัรับ
วนี้ 016นี่แม่เขาเนี่ยเป็นโลโจโม
ครับ
สวยมากเป็นวัวเฟรมกลาง
ครับ
ไม่ใหญ่แม่เขาเนี่ย แล้วมาเสียบกับอีตัวนี้ เป็น JS Root ก็สายสติงเลฮะ
ครับ
ที่ผมชอบสายนี้ก็มันเชื่องไง
ครับ
มันเชื่อง นิสัยมันดีมาก ชอบเล่นกับคน แล้วก็สายนี้จะใหญ่โต
ครับ
ลึกด้วยลึกด้วย เดอะสติงฮะที่เขาเรียกเดอะสติง
อ๋อ
ประมาณเนี้ยเดอะสติงตัวเนี้ย ตัวนี้ลูกเดอะสติง เป็นลูกของสติงเล10/0
ครับ
น่ารักนิสัยเชื่องน่ารักเลยตอนนี้ท้องแล้วนะฮะตัวนี้ ท้องได้3 เดือน
ท้องพ่อไหนครับ
ท้องก็625
ครับ
625นี่ก็ ล็อกสตาร์625ลูกสโมกกิ้งกัน
ครับ
ท้องกับลูกสโมกกิ้งกันแมทเลยแหละ
ท้องที่เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ท้องที่2
อ๋อลูกตัวแรกเขาเป็นยังไงครับผลงาน
ลูกตัวแรกอีไล400ตัวออกมาตัวผู้
ครับ
ออกมาตัวผู้โอ้โห ให้สีชัดเจนมาก
ครับ
สีแดงเข้มแป๊ดเลย
ครับ
สวยสวยสวยตัวนั้นพวกแบ่งไปแล้ว พวกแบ่งไปที่คอกเลยตัวแรกนั้นลูกตัวแรกนี่ในท้องนี่ตัวที่2
<laughs> ครับ แยกเพศไหมครับท้องนี้
ท้องนี้แยกเพศนะ
อ๋อครับ
625ล็อกสตาร์625เป็นลูกของสโมกกิ้งกัน
ครับ
ที่น้ำเชื้อแพงๆ
ครับ อาจารย์ช่วยแนะนำ การเลือกแม่พันธุ์หน่อยครับการดูอย่างเงี้ยครับลักษณะ ที่จะมาทำเป็นแม่พันธุ์นะครับ
ลักษณะที่จะทำเป็นแม่พันธุ์หนึ่งถ้าฟาร์มของผมเนี่ยผมต้อง ผมชอบสายนะ
ครับ
อาจจะแตกต่างคนอื่นไม่ถ้าสาย
ครับ
<coughs> ถ้าสายวัวแดงเนี่ย ผมจะถ้าเราแม่พันธุ์ก็ต้อง เอาทูบดอเป็นหลัก
ครับ
แม่ทูบดอแม่พันธุ์ทูบดอสายทูบดอ
ครับ ครับ
แล้วก็สติงเลย์สองสายนี้เท่านั้นผมชอบ
อ๋อนะครับ
ที่เกี่ยวพันกับพวกสายสติงเลย์10/0หรือเป็นลูกเป็นเต้าหรือเป็นลูกเป็นเต้า ทูบดอเนี่ยผมมีสองสายอยู่เท่านั้นที่ผม
ครับ
คอกที่ผมเลี้ยงมาสติงเลย์นี่ผ่านกับผมมาประมาณ 6-7 ตัวนะลูกสติงเลย์เลย
ครับ
พวกแบ่งไปหมด
<laughs>
ตอนนั้นไม่แพง
ครับ
ตอนนั้นน้ำเชื้อแบบยังมีสติงเลย์อยู่เยอะบ้านเราเนี่ย
ครับ
ผมก็เลยซื้อเลย
อ๋อ
ซึ่งคอกพี่เขาเนี่ยมีเยอะมาก
ครับ
ผมได้มาตัวหนึ่ง พี่ที่อีสานซื้อไป เขาขายได้เป็นล้านนะ
ครับ
<laughs> ประมาณ เยอะแหละเยอะแหละเยอะ
ครับ ตัวนี้แบ่งไปยังครับอาจารย์ครับ
อีกตัวนี้ยังไม่ได้แบ่ง
หรือเก็บไว้
เก็บไว้อยู่
อ๋อนะครับ
เก็บไว้อยู่มีแต่พวกมาจ้องเลยล่ะ
<laughs>
<laughs> ผมก็เลย
ไม่ได้แม่ก็น่าจะเอาลูกแหละคิดว่า
ใช่ใช่ ก็ถ้าลูกมันก็โอเคนะผมว่า
<laughs> ครับ
ผมไม่ได้เน้นเรื่องสีอะไรผมจะเน้นเรื่องตัวให้สีแดงก็โอเค
ครับ
มันจะเป็นต้องสีแดงจัด
ครับ
ประมาณนั้น
บิดสีนี่บิดง่ายไหมครับอาจารย์
เน้นโครงสร้าง ง่าย
ง่ายกว่าตัว
เรื่องสีเนี่ยง่ายกว่าเรื่องลำตัว
ครับ
วัวสีนี่บีบง่ายมาก
ครับ
แค่มีแม่โบ๊ทเท่านั้นก็ใส่พอสีก็จบแล้ว
ครับ แล้วถ้าเรื่องลำตัวล่ะครับ
คงยาก
มันยากยังไงครับอาจารย์
ลำตัวเนี่ย ถ้าแม่พื้นฐานดีสักอย่างมันก็ทำอะไรก็ได้
ครับ
ถ้าแม่พื้นฐานเราขาดอะไร เราก็เติมมันนั้น
ครับ
ถ้าผมเคย บีบอยู่ตัว แดงแป๊ดเลย ผมไม่ใส่วัวแดง
ครับ
ผมจะใส่วัวเทาและสวยมากสวยมาก
อ๋อ
แล้วออกมาแดง
ครับ
และกลัวอันนั้นจะเป็นเอสโตลูกเอสโต พี่ที่ เขาอยู่อะไรทางสุพรรณน่ะ
ครับ
เขาขอแบ่งไปผมเสียดายมากเลย ออก เสียบโนเบิล
ครับ
ออกมาแดงแป๊ดเลย ผมไม่เคยโฆษณานะ
ครับ
ออกมาเป็นโนเบิลตัวผู้น่าจะเป็นตัวแรกๆที่เอาน้ำเชื้อมาจากเอจีตัวนั้น
ครับ
โนเบิล เสียบมาเป็นตัวผู้แดงใหญ่มาก แต่ข้อเสียของวัวเทากับวัวแดงมันก็มีแตกต่างกันข้อดีข้อเสีย
ครับ
มันมีเหมือนกันหมดอ่ะ
มี ครับ
วัวทุกตัวไม่ใช่ว่าจะไม่มีข้อเสีย
ครับ
ไอ้ตัวนี้ดีหลังดี ไอ้ตัวนี้ตะหนอกดี
ครับ
ไอ้ตัวนี้ตะหนอกไม่ดีมันตะหนอกยังไม่ถึงเลย
ครับ มันจะมีตำหนิทุกตัว
มันจะไม่ทำมีทุกตัว
ครับ มีทั้งดีทั้งเสียนะครับพี่น้องเราก็ขอแค่ให้รู้แล้วก็ไปพัฒนาเอา
มีทั้งดีทั้งเสีย ไปพัฒนาเอา ตรงนี้เด่น เด่นกว่าตัวแม่เราแล้วก็มา พูดง่ายพัฒนาจุดด้อยของแม่วัวเรา
ครับ ครับ
เอาจุดเด่นของพ่อวัวมา
ก็ ครับ
บีบตามมาบานเนี้ย
นี่นะครับพี่น้อง
แต่ก็จะบีดอยู่กลุ่มเนี้ย ทัวดอซิงเลจุดอะไรประมาณนี้ อะไรประมาณนี้มั่วอยู่ตรงนี้
<laughs> ไว้ใจได้นะครับ
เพราะผมชอบนิสัยเขา
ครับ
นิสัยของพ่อวัวเขา
นิสัยนี่จะเป็นเรื่องของพันธุกรรมเลยใช่ไหมครับอาจารย์
ผมไม่รู้นะ ผมเจอมาก็หลายตัวอยู่นะ
ครับ
ถ้าวัวที่ว่าไม่เชื่องนะเรามีลูกเด็กเล็กแดงเนี่ยโอ้โหอันตรายมาก
ครับ
อันตราย ส่วนใหญ่ วัวที่เขาจะเชื่องหมด
ครับ
จับได้หมดเล่นยันเด็ก เขาหาคนอะวัว
ครับ
ยืนให้ดีลูกยืนให้ดี
<laughs>
ยืนให้ดีอ่ะ ยืน
ป่ะนะครับพี่น้องนี่คือ
เอาใหม่
เป็นงัวแดงที่มีลำโตยาวหลังตรงหนาลึก นะครับท้ายดีกระดูกแข้งขาใหญ่นะครับพี่น้อง ถือว่าเป็น สุดยอดงัวนะครับตัวนี้เป็น วัวนอกไหมครับหรือว่า
วัวในครับวัวในครับ
วัวในอ๋อบีดขึ้นเอง
บีขึ้นเองมาจากแม่พันธุ์โลโจโม
ครับ
โลโจมาก็แล้วตัวเขานี่ก็เป็น ตัวนี้ไม่ติดกลมเลย
ครับ
ตัวนี้ไม่ติดกลม
สวยนะครับพี่น้องอู้ บ่าวม็อบกับหัวจะเห็นว่าเลือดลอยแดงที่กระดูกโครงสร้างใหญ่
ใช่
แล้วก็ส่วนมากวัวแดงมันจะกระดูกโครงสร้างมันจะไม่ใหญ่นะครับ
ใช่
มันจะแพ้วัวเทาเยอะมาก
มันจะไม่ใหญ่ เยอะมากต่างกันมากแต่เดี๋ยวนี้เราบีดได้แล้ว
ครับ ครับ
เมืองไทยมีเยอะมากหลายฟาร์มมากที่สวยๆนะ
อ๋อครับ
วัวแดงสวยๆไม่แพ้เมืองนอกนะฮะ
ครับ
วัวของบ้านเราเนี่ยไม่แพ้เมืองนอกเลย
ครับ
ดูดีๆไม่ใช่ยังว่าไปหลงอะไรตรงนั้น
<laughs> ครับ กระดูกแข้งขาเล็บถือว่า
สวยไม่ได้ทำเลยนะฮะเล็บไม่ได้ทำเลยเนี่ย
สวย ครับ นี่นะครับ
ไม่ได้ทำเลย
ผมให้เต็มร้อยเลยนะครับ <laughs> ตัวนี้คือมัน ทุกส่วนนะครับถ้าวัดทุกส่วนถือว่าโอเคนะพี่น้อง
ครับ
ให้เบิ้งเล็บเบิ้งแข้งขานะพี่น้องใหญ่นะครับ ป่ะอันนี้หลังเขามันเป็นเกลื่อนใช่ไหมครับกากเกลื่อน
ไม่ใช่ คันน่ะ
อ๋อเป็นคัน
ผมก็แล้วนะมาทา
เดี๋ยวก็หายใช่ไหมครับ
เดี๋ยวหายเดี๋ยวหาย
ใช้อะไรทาครับอย่างนี้
ผมใช้น้ำมันมะพร้าวกับกำมะถัน
ครับ
น้ำมันมะพร้าวข้นก่อน
ครับ
คนให้มันอุ่นๆแล้วก็เอากำมะถันใส่แล้วก็ ใส่ขันไว้แล้วก็เอามาทาเนี่ย
นานไหมครับหาย
ผมทาเป็น2 ครั้งเลยเนี่ย
อ๋อครับ
ก็มันยังไม่หมดไว้เห็นยังเห็นอย่างนี้ก็ปล่อยมัน
อ๋อแล้วก็ทาไปเรื่อย
ไม่ได้อาบน้ำก็ทาไปเรื่อยๆมันจะไม่หายมันจะไม่คันเลยถ้าทานี่
ครับ
ถ้าไม่ทาก็ถ้าวัวเป็น ส่วนใหญ่คอก มันจะเป็นตัวเอง
ครับ
ตัวสองตัวไม่ตัวอื่นก็ไม่เป็นนะ
ครับ
อีลูกแม่เจติกก็ไม่เป็น
ครับไป
มันเป็นตัวนี้เนี่ย
เดี๋ยวข้ามไปดูอีกฝั่งนู่นนะครับพี่น้อง
ได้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 
ต่อเลยครับ
ยกเลยยกยกยกเลยลูกยกยกยก
นี่มาเบิ่งอีกคู่หนึ่งนะครับพี่น้อง
แม่ลูกครับ
ลูกเขาเป็นพ่อไหนครับ
ลูกเอ็กซเรย์825
ครับ
เอ็กซเรย์โคนนะ
ครับ
แม่เป็นแม็กเจติก
ครับ อู้สวยนะพี่น้อง ผมมักนี่คือเรื่อง ข้อขากับเล็บนะครับพี่น้องผมที่ให้ความสำคัญมากเลย มันจะดูแล้วสวยเลยนะครับ
ใช่ใช่
ถ้าข้อขากับเล็บดีนะพี่น้อง
จำเป็นเลยแหละข้อขากับเล็บเนี่ยเพราะว่า
ครับ ครับ
วัวเนี่ยถ้าเริ่มเป็นแม่พันธุ์แล้วเนี่ยถ้าข้อขาไม่ดีนะถ้ามีลูกแล้วอ้วนเนี่ยมันไม่ได้จะแดะเป็นขาสิง
ครับ
ไม่สวย
นี่นะพี่น้อง นี่คือ ข้อเล็บ เล็บกับข้อเล็บขาที่ดีนะพี่น้อง ได้ทรงนี้เลยนะครับ ใหญ่นะพี่น้องกระดูกใหญ่มาแต่น้อยนะครับเนี่ย
หลังออกมา2-3 วันในหลังเป็นนี้เลยเป็นลำเลยนะ
หลังเป็นร่องเลย
หลังสวยมากสวยมาก
อายุกี่เดือนแล้วครับ
นี่2 เดือน
2 เดือนโอ้ใหญ่นะพี่น้อง
2 เดือน2 เดือน
เรื่องสีเรื่องลายนี้เขามีปัญหาไหมครับถือว่าเป็นตำหนิหรือเป็นอะไรไหมครับ
ไม่เป็น ผมไม่คำนึงถึงนี้ตรงนี้
อ๋อที่อาจารย์บอกว่าเรื่องสีปรับง่ายนะครับ
ใช่ผมไม่เป็นปรับง่ายสีง่ายจะตาย
ลำโตยาวนะครับพี่น้อง
ใช่ใช่ยาวมาก
หนาลึก
แล้ว smooth นี่ไหมฮะ
ครับ
ช่วงนี้ลึกด้วยท้ายดีด้วย
ครับ
ผิดกระสายเนี่ยไอ้นี่นะฮะผมไม่ได้นั่นนะถ้า smoking gun เนี่ยบอกเลยไอ้ตรงนี้มันจะไม่ค่อยมี
ครับ สะโพกแล้วครับหรือ
หายหมดสะโพกหายหมด
อ๋อ
แต่ที่นั้นน้ำเชื้อแพงๆนะแต่เขานิยมกันยังไงผมก็ไม่เข้าใจ
ครับ ครับ
แล้วแต่คนเนาะแล้วแต่คนชอบ
ครับแล้วแต่ความชอบนะครับ
แล้วแต่ความชอบ
โอ้ผมเห็นจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งนะครับ หลังกับโคนหาง
ใช่
เด่นมากตัวนี้
สวย สวยสวย
<laughs> พี่น้องสังเกตนะพี่น้องหางกับหลังนี่เป็นเส้นเดียวกันเลยนะครับ ถือว่าหายากนะครับวัวอย่างนี้
ยาก ยาก
ใช่ไหมครับอาจารย์
มันอยู่ที่แม่พันธุ์ด้วยนะ
ครับ
แม่มันสติงเล่ตัวนี้
ครับอ๋อ
แล้วแม่สายยายมันอะสายยายตรงนี้เป็นสติงเล่
ครับ
10/0
นี่นะพี่น้องหลังแตกเลยนะครับหลังเป็นร่องนะครับเป็นแผ่นเลยนะครับ โอ้ผมมักเส้นหลังกับ
เนาะแต่เล็กเลย2
หาง
เดือนนี่เลย
ครับ นี่คือเฟรมงัว TA smooth นะ
smooth
ครับ
สวยมากเลยตัวนี้
ครับ
ใครๆเห็นก็ชอบนะ
ถ้าคนดู เก่งๆกับเซียนเนี่ยเขาจะตัดเรื่องสีออกไปเลย เขาจะดูเรื่องกระดูกโครงสร้างความสวย
ใช่ สีที่หลัง
ครับ
ทำได้ทุกอย่าง
นี่นะครับพี่น้อง สีนี้แก้พ่อเดียวก็จบนะครับแต่เรื่องกระดูกโครงสร้าง ลำตัวหางเนี่ย
เนี่ยดูดิ ดูเขายืนดิดูเขายืน
ครับ
นี่ไม่ได้นั่นเลยยืนแบบเหมือนวัวประกวดเลยมั้ยเนี่ย
โอ้ยืน ครับ อย่างนี้มีคนมาจองไหมครับอาจารย์
ตัวนี้มีแล้วมีคนจองแล้ว
อ๋อบอกได้ไหมครับว่าไปเท่าไหร่
อีตัวนี้พักพวกมาขอเฉพาะลูกนะฮะ
ครับ
แพงอยู่นะลูกนะ
ครับครับมันก็ธรรมดานะพี่น้องความสวย
ก็ 250,000แบ่ง
ไม่แพงนะ
250,000
ผมเจอมาหลายฟาร์ม แต่ผมว่าไม่
ถ้าอย่างเงี้ยถ้าฟาร์มอื่นก็เนี่ยตอบเขาไป400,000แล้วล่ะ
ครับ
350,000 400,000
ก็ ถือว่าราคามิตรภาพนะครับพี่น้อง250,000เลือดร้อย พ่อดีด้วยนะครับพี่น้อง ก็ วัวตัวนี้ต้องไปแก้สีใช่ไหมครับต่อไป หรือแล้วแต่คนชอบอีก
แล้วแต่คนชอบว่าจะไปแก้ถ้าให้เป็นผมนะ
ครับ
ผมก็จะต้องเสียบ ไม่รูดอฟก็ CT เลย
จะได้จากอะไรครับจากพ่อวัว2ตัวนี้
ก็ เนื้อเพิ่มเนื้ออีก
ครับ
เพิ่มความลึกอีก
ครับ
เพิ่มความลึกอีกเอาวัวเทาโบสจัด
ครับ
โบสจัดเพราะสายแม่มันแดงทั้งสายแล้ว
โอ้เรื่องสีไว้ใจได้แล้ว
ใช่
นี่นะครับพี่น้อง โอ้สวย 250,000ถือว่า
แบ่งแล้ว
จับต้องได้นะครับพี่น้อง ผมถือว่า บอแรงนะครับพี่น้องราคา
ไม่แรงไม่แรง
ก็
ดูท้ายมันดูท้าย
ครับ
น่ารักตาย
ท้ายสูงนะครับพี่น้อง กา แล้วแต่ความชอบนะครับพี่น้องกาตามเกียรติ ไปเดี๋ยวไปดูแม่กันครับอาจารย์
ได้เลย แป๊บนึง
นี่นะครับ วัวน่าจะ100เกือบ160นู่นละมั้งครับเนี่ย <laughs> แม่นะพี่น้องแม่ก็ถือว่าเป็น งัวที่กระดูกโครงสร้างใหญ่นะครับพี่น้อง
นี่เป็นลูกแม่เกติกฮะแม่เป็นสติงเลย์
ครับ
10/0
ครับ
แม่สายสติงเลย์ 10/0
โอ้ โอ้ หยอกหยอกนะพี่น้อง อ่ะโอเค อู้ยาวนะพี่น้อง น่าจะเป็นสไตล์ของอาจารย์นะครับ ชอบบัวสวย
ใช่แล้วมันเชื่องฮะสายนี้เชื่องเชื่องทุกตัว
<laughs> ครับ เขาให้ลูกมากี่ตัวแล้วครับอาจารย์
ตัวนี้3ตัวตัวที่ 3ท้องแล้วน่าจะท้องแล้วเนี่ย
3 ตัวนะครับ ท้องพ่อไหนครับ
ท้อง เดี๋ยวนะ ท้อง อะไรวิเดี๋ยวนะ อีตัวนี้น่าจะท้องอะไรวิ จำไม่ได้
เดี๋ยวไม่เป็นไรครับ
จำไม่ได้จำไม่ได้
<laughs> ครับผม ต้อง พัฒนาไปในแนวไหนครับต้องเพิ่มตรงไหนครับของแม่วัวตัวนี้
เนื้อดิ
เนื้อใช่ไหมครับ
เนื้อดิ ต้องเพิ่มเนื้อ เพิ่มเนื้ออย่างเดียว
อ๋อยาวก็ได้แล้วนะครับ
ยาวได้แล้วยาวได้แล้ว
ครับ
เพิ่มเนื้อเพิ่มกล้ามเนื้อกล้ามเนื้อยังน้อยอยู่
ครับ
วัวพวกสายนี้กล้ามเนื้อจะน้อยพวกสติงเลย์พวกอะไรพวกเนี้ย
อ๋อครับ แต่กระดูกโครงสร้างใหญ่นะ
ได้ได้ได้
ครับ
นั่นเลย
อาจารย์ครับผมถามอีกเรื่องหนึ่ง
ได้ครับ
มันเป็น หลายคนถกเถียงกันมากเรื่องติ่งนม อาจารย์ให้ความเห็นว่ายังไงครับ
ถ้านม
ติ่งนมเล็กๆเนี่ยครับ
อ๋อถือว่านม5 เต้า2เต้า 5 เต้า 4 เต้า
ครับครับ
สังเกตนะถ้าวัว5 เต้าเนี่ย ให้ลูกดีทุกตัวแหละแล้วนมดีด้วย
ครับ
ก็เขาก็ถือว่าวัวต้องเป็น4 เต้านะอะไรเงี้ยแต่ว่า
ครับ
จะให้ทำยังไงก็มันเกิดมาอย่างนี้
ก็ธรรมชาติ
ธรรมชาติธรรมชาติไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องซีเรียสผมไม่ถือ
ครับ ครับ
ผมถือเรื่องอื่นมากกว่า
ครับ
เรื่องตะนอกขาตะนอกตรงขาไหมตะนอกหน้าขาตรงไหมตะนอกล้ำไหม
ครับ
ผมมาถือตรงนี้มากกว่า เนี่ย
ทำไมครับอาจารย์ตรงนี้
ก็ไม่สวยไงก็ดูเนี่ยอย่างวัวนะขาตรงนู้นอ่ะ
อ๋อ ครับ อ๋อตรง
ดูสายเจเอสดูสิสายติงเลอ่ะ
ครับ
ข้อขาหน้าขาหน้าขาหน้ากับตะนอกตรงนะล
ครับ นี่นะครับพี่น้อง
องแพนดูดินะมันยืนแต่ธรรมดามันจะตรงไหม
นี่นะครับพี่น้องตั้งแต่เล็บขอขาขึ้นไปฮอดตะนอกถือว่าตรงเลยนะครับพี่น้อง
ดูใช่ไหม
ครับ
ขาหน้ากับตะนอกมันจะเป๊ะแต่ถ้าไม่สวยเนี่ยตะนอกเนี่ยจะล้ำ
ครับ ล้ำ มาทางหน้า
มาข้างหน้า
ท้ายเคยเห็นไหมครับที่ล้ำไปท้าย เคยมีไหมครับ
ไม่มี
ไม่มีส่วนมากจะเลยมาข้างหน้า
เลยมาข้างหน้าส่วนใหญ่จะมาข้างหน้า
อ๋อครับ
ตัวนี้ก็ไม่มีเพราะสายติงเลมมันไม่
นี่นะครับพี่น้อง
มีล้ำอยู่แล้ว
ครับ
ขาหน้าตรง กับตะนอก
โอ้ยห่าวครับ
แต่นี้มีความเป็นตัวเมียสูงกว่าตัวนู้น
หน้าตาหรือว่าเพราะอะไรครับ
เนี่ยความที่ตะนอกความที่เป็นแม่พันธุ์
อ๋อ ตะหนอกไม่ใหญ่ไป
โบราณเขาบางทีแบบถ้าตะนอกใหญ่เหมือนวัวตัวผู้
ครับ
จะให้ลูกไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยไม่ จริงๆไม่จริงหรอก
ครับ ครับ
ไม่จริง
แต่ก็
แต่ตอนนี้มีความเป็นตัวเมียเยอะมากเพราะตะนอกไม่
ครับ ถ้าเป็นตัวเมียก็ควรมีลักษณะที่เป็นตัวเมีย
ใช่
นะครับ
นั่นเป็น ลักษณะของวัวแต่ตัวนี้จะ smooth มากเลยตัวเล็กเนี่ย
ครับ
<laughs> smooth มาก พอดีพอดีอ่ะ
ครับ <laughs> อยากเรียนนะครับพี่น้อง
2 เดือนแล้วล้ำอยู่นะ
ครับล่ำมาก
ล้ำ
อาจารย์นะครับพี่น้องผมจะมาถามเกี่ยวกับ การเลี้ยงว่าได้อะไรจากวัวบ้างครับอาจารย์ ที่ตั้งแต่เริ่มเลี้ยงมาครับ
ได้อะไรจากวัว
ครับ
เอาจริงๆเลยนะ
เอาจริงๆแล้ว
ได้อะไรจากวัวก็อยู่ได้เพราะวัว
ครับ
เรามีอะไรได้ก็เพราะวัวนี่นะฮะอยู่ได้
ครับ
ด้วยความเป็นอยู่อะไรเงี้ย
ครับ
เราไม่ต้องถ้าวัวเราดีจริงอ่ะเราไม่ต้องไปบอก
โอ้ย
ไม่ต้องบอกขายเขาเดี๋ยวมีคนมาซื้อเอง
ครับ
เขาผมเนี่ยไม่เคยลง YouTube ไม่เคยอะไรหรอก ไม่เคยลงเฟซไม่เคยลงอะไรเลย
ครับ
แต่ลูกค้าเยอะ ชอบมาแบ่งส่วนใหญ่มาแบ่งไอ้เนี่ยมาจองเนี่ย
อ๋อครับ ครับ
จองในท้องพอลูกดีแล้วจะขอซื้อแม่ลูกเลยประมาณเนี้ย
ครับ
ผมถึงได้วัวน้อยไงวันนี้ธรรมดาผมเต็มคอกเราไป10แม่
<laughs> ครับ
ที่คอกผมอะ แต่ผมคัดวัวดีทั้งหมดนะ
ครับ
ประมาณนั้นแหละ ก็ซื้อแพงหน่อย
ครับ
<laughs> ซื้อแม่พันธุ์แพง
ก็ขอแค่ให้ได้ดีนะครับพี่น้อง นี่นะครับ ก็ถือว่ามีทุกอย่างก็เพราะวัวเลย
ใช่
ครับ
ผมอยู่ได้ก็ วัวนี่แหละ
ครับ
มันคล้ายๆฝากออมสินนะ
ครับ
บางทีเราจำเป็นต้องใช้แล้วก็ วัวช่วยเราได้
ครับ
ช่วยได้จริงๆช่วยได้จริง
อ๋อ นี่นะครับพี่น้อง
เลี้ยงวัวดีๆสัก 4-5 แม่ก็อยู่ได้แล้ว
ครับ
ดีกว่าทำธุรกิจอื่นๆอีก
ครับ สำหรับเกษตรกรก็ถือว่าอาชีพเลี้ยงวัวมันเราไม่ต้องไปเรียนรู้ใหม่นะครับมันเป็นเรื่องใกล้ตัวเรา
ใช่
นะครับที่เราเห็นมาตั้งแต่เด็กนะครับ อาจารย์ฝากสำหรับมือใหม่หน่อยครับในการสนใจที่จะเลี้ยงวัว
ก็ถ้ามือใหม่นะฮะก็พยายาม หาคนที่เราปรึกษาได้ที่ว่าแน่นอนมีความ มั่นคงแล้วก็ ไว้ใจได้
ครับ
ปรึกษาเขาว่าเราจะเล่นสายไหนถามใจเราดูก่อนว่าเราชอบวัว ลักษณะไหน
ครับ
ถ้าชอบลักษณะนี้วัวเทา วัวโบ๊ทวัวแดงเราชอบลักษณะไหนถ้าชอบวัวแดง ส่วนตัวผมนะ
ครับ
เราจะตั้งต้นที่ เราชอบพ่อพันธุ์ไหนอะ
ครับ
สมมติ ส่วนใหญ่นะก็ต้องชอบทูบดออยู่แล้วทูบดอสายเอ็กซเรย์สติงเลย์อะไรเงี้ยเราก็ตั้งต้นเลย
ครับ ครับ
ถ้าเราชอบสายทูบดอเป็นแม่พันธุ์ เราก็ต้องเอาสายสติงเลย์หรือเนี่ยอย่างเช่นฟาร์มผมเนี่ย
ครับ
แม่สายทูบดอ เราก็ต้องเสียบสายที่เป็นพ่อพันธุ์สติงเลย์
ครับ
หรือไม่ก็ลูกถ้าเราเลี้ยงแม่พันธุ์สติงเลย์สายสติงเลย์เราก็ต้องเอาวัวสาย ใหม่ๆเข้ามา
ครับ
แล้วมันเนื้อมันจะเพิ่ม
อ๋อ
ประมาณนั้นอ่ะ ถ้าแม่พันธุ์สายใหม่ เล่นพ่อสายเก่า
ครับ
ถ้าเราแม่สายเก่าเล่นพ่อสมัยใหม่
ครับ
แล้วมันจะ smooth
ครับ
เท่านี้แหละ
อ๋อ นี่นะครับพี่น้อง <laughs> ก็ถือ
<laughs> เท่านี้เองเท่านี้เอง
ครับ บ่ได้ซับซ้อนหยังหลายนะครับพี่น้อง
ไม่ต่อ
ก็ ขอบคุณอาจารย์นะครับพี่น้องมื้อนี้ที่พามาให้ความรู้นะครับ แล้วก็ประสบการณ์ เกี่ยวกับการเลี้ยงวัวนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับพี่น้องสำหรับคนที่กำลังศึกษานะครับ ฝากช่องทางการติดต่อหน่อยครับอาจารย์
ช่องทางผมนะฮะ
ครับ ครับ
082-452-4661
ครับ ก็
เบอร์โทรศัพท์
เบอร์โทรนะครับพี่น้อง แล้วก็ LINE ก็เบอร์นี้เลยใช่ไหมครับ
เบอร์นี้เลยเบอร์นี้เลยครับ
ครับ ก็สนใจก็โทรเข้ามา สอบถามปรึกษาได้นะครับ อยากเลี้ยงหรือว่าหาวัว
<laughs>
วัวเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ได้ได้ได้ครับเราปรึกษาได้คุยได้ได้ได้
ครับ
ไม่แต่ไม่เก่งมากนะ
<laughs> นี่นะครับพี่น้อง
แต่ก็ร่วม20 ปี
ครับ
ที่เลี้ยงวัวมา
ครับ มื้อนี้ก็ขอบคุณอาจารย์มากๆนะครับผมที่แบ่งปันความรู้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ